ก็กราบสวัสดีทุกคนกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ที่กดเข้ามาดูchannel ของผมนะ ก็ ผมขอชี้แจงก่อนว่าการลบโพสต์ในมือถือนะครับผม ลบโพสต์เพจในมือถือนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันจะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำนะครับผม แต่คลิปนี้ผมมาเพื่อที่จะ สอน ลงโปรแกรมนะฮะ ซึ่งผมเพิ่งลง Windows มาเมื่อคืนนะฮะ ผม <laughs> หลับตีหนึ่งนะ หลับตีหนึ่งครึ่งเลยอะ ลงโคตรนานเลย คอมกากนะฮะ โอเค ผมจะลงโปรแกรม SoundForge นะครับผม วิธีโหลดนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ข้างล่างนะครับผม เป็นเว็บ Mewtwo นะครับเพออะไรลิ้นพันกัน Mewtwo โหลดนะครับผม โหลดสำหรับ 64 บิตนะฮะ ถ้าอยากรู้ว่า 64 บิตไหมเครื่องเราเนี่ย ให้กดมาที่ PC เครื่องนี้หรือว่า This PC นะฮะ ซึ่งของผมเป็นภาษาไทยนะครับผม แล้วก็กดมาที่คุณสมบัตินะครับผม หรือ property นั่นแหละ ไม่ใช่ <laughs> ขออภัยนะฮะ เออ ก็เหมือนจะถูกแล้วนะ เออ ช่างแม่งอะ แต่ตามหลักแล้วกดที่ขวาตรงนี้นะครับ มันจะมี property หรือ manager อะไรพวกนั้นน่ะ นะครับผม กดดูนะ มันก็จะขึ้นนั่นแหละนะ โอเค สอนโหลดต่อเลยแล้วกัน หลังจากกดเข้า 64 บิตแล้วนะฮะ กดดาวน์โหลดนะครับผม กดดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ ส่วนรหัสแตกไฟล์ ส่วนมากเนี่ย มันจะเป็น มาไม่มีนะ ไม่มี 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 <laughs> ถ้ามีก็ทักท้วงผมด้วยนะ แต่ผมแตกไฟล์เมื่อกี้สดๆใช่ไหม รู้สึกว่าจะไม่มีนะครับผม นะฮะ โอ้ย ไม่ใช่ โหหมุนเลยเห็นไหม หมุนเลย โอเค กด extract to นะครับผม SoundForge นะฮะ เป็นชื่อไฟล์นะครับผม extract to ก็คือแตกไฟล์ไปยังโฟลเดอร์ที่ชื่อนี้ใช่ไหม มันก็จะสร้างโฟลเดอร์ชื่ออันเนี้ยอันเดียวกับไฟล์ของเรามาให้นะ อย่าลืมปิดโปรแกรมสแกนไวรัสด้วยนะครับผม นะฮะ ถ้าจะปิดยังไงนะครับผม เข้าโปรแกรมสแกนไวรัสก่อน กดเข้ามานะฮะ คลิกซ้ายเข้ามานะ หลังจากนั้นกดมาที่โล่นะครับผม แล้วก็มันจะมีคำว่าเนี่ยเห็นไหม จัดการการตั้งค่านะครับผม กดเข้ามา แล้วก็ปิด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 ให้หมดนะครับผม ซึ่งมันจะมีอยู่ประมาณ 2-3 อันอ่ะ ที่มันจะมีปิดอยู่ตรงเนี้ย ปุ่มปิดเล็กๆตรงเนี้ย ปิดตรงนี้เสร็จแล้วก็มาปิดตรงนี้ต่อนะครับผม โอเค เดี๋ยวแตกไฟล์รอนะครับผม เอาไปครับ โอเคนะหลัง อัดอยู่หรือเปล่าโอเคหลังจากที่เรา แต่งไฟล์เสร็จนะครับผมให้เราเข้าไปที่ SoundForge นะครับผมโฟลเดอร์นะ กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เราทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับผม กดใช่นะครับ แล้วก็ รอมันทำการติดตั้งนะฮะ ก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษไว้นะครับผม ดังนั้นก็ I have นะฮะ ติดตั้ง Red C ไหม create on ก็คือ สร้างไอคอนนะครับผมบนเดสก์ท็อปนะครับ โอเคนะฮะขออัดอีกรอบนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าโปรแกรมมันเด้งบ่อยเลยกัน <laughs> นะครับ ให้เรากดไปที่เดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อน เช็คก่อนโอ้เดี๋ยวเข้าใหม่เลย เดี๋ยวเข้าใหม่ด้วยปัญหา นะ อ่ะไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเด้งออกอีก นะครับผม ให้เรา ใครที่เปิดโฟลเดอร์ SoundForge ไว้นะฮะก็ดีเลยฮะโอเค ให้เรากดที่ขวาเนี่ยฮะตรงไอคอนโปรแกรมนะครับผม แล้วก็เปิดตำแหน่งที่ตั้งแฟ้มหรือเป็นภาษาอังกฤษก็ Open Location File นะครับผม กดเข้าไป นะฮะทุกคนจะมีหน้าต่างแบบนี้ ให้เราหาโฟลเดอร์ที่มีคำว่า Protein นะครับผม นี่นะฮะ Protein นะครับผม อันนี้ก็เข้าตรง crack นะครับผม Protein เหมือนกันอ่ะ อันนี้ก็เข้านี่เลยนี่หลังจากนั้นนะฮะให้ก๊อปไฟล์ crack นะครับผม วางเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับผม วางเข้าไปเลย แล้วก็ทับแฟ้มที่อยู่ปลายทางเลยนะฮะ ซึ่งผมวางไว้แล้วนะ ผมไม่ทำอีกรอบแล้วเดี๋ยวกลัวโปรแกรมมันเด้ง <laughs> โอเค หลังจากที่ผมเข้าลองโปรแกรมเมื่อกี้แล้วอะมันก็ใช้ได้ปกติเลยนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามและ subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ เนี่ยผมอัดมา 4 รอบแล้ว ผมลบไฟล์ไป <laughs> มันเด้งอะทุกครั้งที่เราแบบกดย้ายไฟล์อะไรเงี้ยมันจะเด้งออกนะ ก็ขออภัยด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ